ครึ่งหลังเริ่มต้นด้วยแรงฮึดของนักเตะไทย พวกเขาเดินเกมบุกอย่างต่อเนื่องและกดดันทีมอุซเบกิสถานจนเสียจังหวะ นาทีที่ ยี่สิบห้า ไทยได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งจากลูกยิงของดาวรุ่งอายุเพียง สิบเจ็ด ปีที่โชว์ทักษะหมุนตัวหลบคู่แข่งสองคนก่อนซัดเสียบเสาแรกอย่างเหนือชั้น แฟนบอลลุกขึ้นปรบมือพร้อมเสียงตะโกน สู้ต่อไปไทยแลนด์ เกมยังคงดำเนินไปอย่างเข้มข้นไทยครองบอลได้มากกว่าแต่ทีมอุซเบกิสถานก็ยังคงอันตรายทุกครั้งที่ได้สวนกลับ ช่วงท้ายเกมนาทีที่ สามสิบสี่ ไทยได้ลูกเตะมุมและกลายเป็นจังหวะสำคัญที่สุดขององค์การแข่งขัน บอลถูกเปิดเข้ามาและถูกโหม่งชงให้ดาวยิงอีกคนซัดจ่อๆเข้าประตูไปเป็น หกถึงสอง นั่นคือประตูที่ตอกย้ำชัยชนะอย่างสมบูรณ์แบบของทีมชาติไทย ผู้เล่นทุกคนโผเข้ากอดกันด้วยความดีใจน้ำตาแห่งความปลื้มปีติไหลอาบหน้าแฟนบอลที่ตามมาเชียร์ถึงสนาม เสียงเพลงชาติไทยดังก้องจากมุมอัฒจันทร์ สะท้อนถึงความภาคภูมิใจในผลงานของลูกหลานไทย หลังจบเกมสื่อกีฬาทั่วเอเชียรายงานข่าวนี้ทันทีว่า ทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองแดงในฟุตซอลยูธเกมได้อย่างยอดเยี่ยมสื่อเกาหลีญี่ปุ่นและตะวันออกกลางต่างชื่นชมฟอร์มของทีมไทยว่าเป็นทีมที่มีอนาคตสดใสที่สุดทีมหนึ่งในเอเชีย โค้ชของอุซเบกิสถานเองยังยอมรับว่าทีมไทยเล่นด้วยพลังที่เหลือเชื่อและพวกเขาคู่ควรกับชัยชนะในวันนี้ ในห้องแถลงข่าวหลังเกมนักเตะไทยพูดถึงความรู้สึกอย่างซาบซึ้งเราซ้อมหนักมาตลอดเราล้มเหลวในบางครั้งแต่วันนี้เราทำให้เห็นว่าความพยายามไม่เคยทรยศใครคำพูดนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนทั่วประเทศที่มีความฝันอยากก้าวขึ้นมาเป็นตัวแทนทีมชาติในอนาคต ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เหรียญทองแดงธรรมดา แต่มันคือเหรียญแห่งศักดิ์ศรีที่พิสูจน์ว่าเยาวชนไทยสามารถสู้กับชาติใหญ่ในเอเชียได้อย่างไม่เกรงกลัวฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นทั้งในด้านเทคนิค ความสามัคคีและความมุ่งมั่นสะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาที่ต่อเนื่องของวงการฟุตซอลไทย จากวันนั้นจนถึงวันนี้ชื่อของนักเตะไทยในชุดยูธเกมได้กลายเป็นที่รู้จักในวงการฟุตซอลทั่วภูมิภาค หลายคนได้รับการติดต่อจากสโมสรใหญ่ในญี่ปุ่นและเกาหลีเพื่อไปฝึกซ้อมและต่อยอดฝีเท้า และนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งฟุตซอลไทยที่จะไม่ใช่แค่ผู้ท้าชิงอีกต่อไป แต่คือทีมที่ทุกชาติในเอเชียต้องจับตามองอย่างแท้จริง ในค่ำคืนนั้นแฟนบอลทั้งประเทศต่างส่งข้อความชื่นชมผ่านโซเชียลมีเดีย เสียงปรบมือดังจากบ้านทั่วประเทศ ขอบคุณทีมชาติไทยขอบคุณที่สร้างรอยยิ้มให้คนไทยทุกคน ความสุขเล็กความสุขเล็กที่ส่งผ่านหน้าจอทีวีกลายเป็นพลังใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับเยาวชนไทยทุกคนที่มีความฝันว่าจะได้ใส่เสื้อทีมชาติในสักวันหนึ่ง ฟุตซอลไทยชุดนี้ไม่ได้เพียงแค่ชนะในสนาม แต่พวกเขายังชนะใจคนทั้งประเทศอย่างแท้จริง และได้จารึกชื่อไว้ในประวัติศาสตร์กีฬาเอเชียอย่างสง่างาม ครึ่งหลังเริ่มต้นด้วยแรงฮึดของนักเตะไทย พวกเขาเดินเกมบุกอย่างต่อเนื่องและกดดันทีมอุซเบกิสถานจนเสียจังหวะ นาทีที่ ยี่สิบห้า ไทยได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งจากลูกยิงของดาวรุ่งอายุเพียง สิบเจ็ด ปีที่โชว์ทักษะหมุนตัวหลบคู่แข่งสองคนก่อนซัดเสียบเสาแรกอย่างเหนือชั้น แฟนบอลลุกขึ้นปรบมือพร้อมเสียงตะโกน สู้ต่อไปไทยแลนด์ เกมยังคงดำเนินไปอย่างเข้มข้นไทยครองบอลได้มากกว่า แต่ทีมอุซเบกิสถานก็ยังคงอันตรายทุกครั้งที่ได้สวนกลับ ช่วงท้ายเกมนาทีที่ สามสิบสี่ ไทยได้ลูกเตะมุมและกลายเป็นจังหวะสำคัญที่สุดขององค์การแข่งขัน บอลถูกเปิดเข้ามาและถูกโหม่งชงให้ดาวยิงอีกคนซัดจ่อๆเข้าประตูไปเป็น หกถึงสอง นั่นคือประตูที่ตอกย้ำชัยชนะอย่างสมบูรณ์แบบของทีมชาติไทย ผู้เล่นทุกคนโผเข้ากอดกันด้วยความดีใจ น้ำตาแห่งความปลื้มปีติไหลอาบหน้าแฟนบอลที่ตามมาเชียร์ถึงสนาม เสียงเพลงชาติไทยดังก้องจากมุมอัฒจันทร์ สะท้อนถึงความภาคภูมิใจในผลงานของลูกหลานไทย หลังจบเกมสื่อกีฬาทั่วเอเชียรายงานข่าวนี้ทันทีว่า ทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองแดงในฟุตซอลยูธเกมได้อย่างยอดเยี่ยม สื่อเกาหลีญี่ปุ่นและตะวันออกกลางต่างชื่นชมฟอร์มของทีมไทยว่าเป็นทีมที่มีอนาคตสดใสที่สุดทีมหนึ่งในเอเชีย โค้ชของอุซเบกิสถานเองยังยอมรับว่าทีมไทยเล่นด้วยพลังที่เหลือเชื่อ และพวกเขาคู่ควรกับชัยชนะในวันนี้ ในห้องแถลงข่าวหลังเกมนักเตะไทยพูดถึงความรู้สึกอย่างซาบซึ้ง เราซ้อมหนักมาตลอดเราล้มเหลวในบางครั้งแต่วันนี้เราทำให้เห็นว่าความพยายามไม่เคยทรยศใคร คำพูดนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนทั่วประเทศที่มีความฝันอยากก้าวขึ้นมาเป็นตัวแทนทีมชาติในอนาคต ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เหรียญทองแดงธรรมดา แต่มันคือเหรียญแห่งศักดิ์ศรีที่พิสูจน์ว่าเยาวชนไทยสามารถสู้กับชาติใหญ่ในเอเชียได้อย่างไม่เกรงกลัว ฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นทั้งในด้านเทคนิค ความสามัคคีและความมุ่งมั่นสะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาที่ต่อเนื่องของวงการฟุตซอลไทย จากวันนั้นจนถึงวันนี้ชื่อของนักเตะไทยในชุดยูธเกมได้กลายเป็นที่รู้จักในวงการฟุตซอลทั่วภูมิภาค หลายคนได้รับการติดต่อจากสโมสรใหญ่ในญี่ปุ่นและเกาหลีเพื่อไปฝึกซ้อมและต่อยอดฝีเท้า และนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งฟุตซอลไทย ที่จะไม่ใช่แค่ผู้ท้าชิงอีกต่อไป แต่คือทีมที่ทุกชาติในเอเชียต้องจับตามองอย่างแท้จริง ในค่ำคืนนั้นแฟนบอลทั้งประเทศต่างส่งข้อความชื่นชมผ่านโซเชียลมีเดีย เสียงปรบมือดังจากบ้านทั่วประเทศ ขอบคุณทีมชาติไทยขอบคุณที่สร้างรอยยิ้มให้คนไทยทุกคน ความสุขเล็กความสุขเล็กที่ส่งผ่านหน้าจอทีวีกลายเป็นพลังใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับเยาวชนไทยทุกคนที่มีความฝันว่าจะได้ใส่เสื้อทีมชาติในสักวันหนึ่ง ฟุตซอลไทยชุดนี้ไม่ได้เพียงแค่ชนะในสนาม แต่พวกเขายังชนะใจคนทั้งประเทศอย่างแท้จริง และได้จารึกชื่อไว้ในประวัติศาสตร์กีฬาเอเชียอย่างสง่างาม